ดูป๊าป๊าดิป๊าป๊ามาเปล่า หือ ป๊าป๊ามายัง ไหน ดูตรงประตูดิ ไหน
เช่นเดียวกับนายขวัญแก้วอู่เงิน
ป๊าป๊ามายัง
แม้ก่อนหน้านี้จะกังวลเพราะใบรับรองแพทย์หมดอายุ
ป๊าป๊ามายังครับ น้อง
แต่เมื่อศาลปกครองสูงสุดตัดสินให้ได้รับเงินด้วย
เมิร์ฟ อุ้ยไหนไหนไหนป๊าป๊าหายไปไหน
ก็สร้างความดีใจ
ป๊าป๊าน้องไปไหน
โดยเงินที่ได้จะนำไปใช้หนี้ที่เกิดจากการเจ็บป่วย
ฮะ
และรักษาอาการป่วยในปัจจุบัน
ป๊าป๊าไปไหน ไหน ป๊าป๊ามายัง ป๊าป๊ามายัง เอ๊ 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 เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะจะเอาพี่ดุกดุอีกแล้วจะเอาพี่ดุกดุอีกแล้ว ไหนอยู่ตรงไหน ไหนพี่ดุกดุกอะ
เครือข่ายสิทธิผู้ป่วยแม่เมาะระบุว่า
ไหนพี่ดุกดุกอะ
การตัดสินของศาลครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จของชาวบ้านแม่เมาะที่ร่วมกันต่อสู้กับโครงการขนาดใหญ่
เล่นเหนื่อยแล้วเอกเขนกแล้วเราอะ ฮะ
ที่เข้าไปสร้างผลกระทบให้กับชุมชน
บอกแม่ดีๆบอกแม่ให้เอาให้ดีๆ
แม้จะต้องรอนานนับสิบปีก็ตาม
อย่า บอกแม่ดีๆบอกแม่ดีๆสิ หืม หืมหืมหืม โพสท่าเซ็กซี่เหรอ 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 หืม